ก็ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระหลวงพี่หลวงพ่อหลวงน้าหลวงอาทั้งหลาย และก็ขอกล่าวคำเจริญพร อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทสี่ ทุกผู้ทุกคนด้วย ที่ติดตาม อาตมาได้ทำคลิป อืมตอนนี้กระแสเงินดิจิตอลนี่มาแรงอาตมาก็ มีทั้งสหธรรมิกที่เป็นพระสงฆ์ด้วยกันนะ แล้วก็ญาติโยมที่สนิทชิดเชื้อ ทั้งโทรมาทั้งไลน์มาถามว่าท่านอาจารย์มีความรู้สึกยังไงกับเงินดิจิตอลเนี่ย มันทำลายชาติจริงหรือ เออก็เป็นภาระของพระผู้น้อยอย่างอาตมาอีกนั่นแหละ อืม อาตมาก็จะตอบตามภูมิจิตภูมิธรรมภูมิปัญญาและความ รู้ที่อาตมาพึงจะตอบได้ อืม ไอ้เงินดิจิตอลเนี่ย หมื่นบาทเนี่ยทำลายชาติ จริง หรือไม่ครับพระอาจารย์ขออาจารย์แสดงความคิดเห็นหน่อย อาตมาพระ เป็นพระนะพระผู้น้อยเออความรู้ก็แค่หางเสียง แต่อาตมาก็ มีประสบการณ์จริง ก็คิดด้วยสติและปัญญาอันน้อยนิดของ กับผม นะครับ หรืออาตมาภาพนะครับ ตอบตามความรู้ความสามารถอาจจะผิดหรือจะถูกก็รับไปพิจารณา นะครับ เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ทำลายชาติ จริงหรือไม่ อาจารย์ทิพยพรหม มีความรู้สึกอย่างไร อาตมาก็ขอทำเป็นคลิป ตอบไปเลยจะได้ไม่ต้องมัดตอบคำถามทีละคนละคนนะ ฟังทีเดียวจบไปเลย คนที่ติดตามอาตมาสนใจอาตมา อืม อาตมางงนะกับคำว่าเงินดิจิตอลเนี่ยทำลายชาติอ่ะ อาตมาบอกมันทำลายตรงไหน สิ่งที่ทำลายชาติตัวจริงน่ะ มันคือ รัฐธรรมนูญ ยี่สิบฉบับ เก้าสิบเอ็ดปีตอนนี้ก็จะเข้า เก้าสิบสองปีแล้ว รัฐธรรมนูญน่ะน้ำเน่าที่อาตมาพูดพูดอยู่ประจำนะยี่สิบฉบับเนี่ยแหละคือตัวทำลายชาติของแท้ของจริง มันไม่ใช่ไอ้เงินดิจิตอลเงินดิจิตอลหรอก อืม ตัวเนี้ยหัวใจใหญ่เลย อืมพรบสงฆ์อ่ะทำลายชาติทำลายสถาบันสงฆ์เราเออ ข้าราชการห่มเหลืองต่างๆเห็นไหม เนี่ย พวกเนี้ยคือทำลายพระพุทธศาสนา ในเมื่อทำลายพระพุทธศาสนามันก็ทำลายชาตินั่นแหละถ้าศาสตร์พระพุทธศาสนาล่มชาติก็ล่ม มัน คาบเกี่ยวโยงกันอยู่เกื้อกูลกันอยู่สามสถาบันหลักสามเสาอะเสาใดเสาหนึ่งล่มนะมันพังหมด นะครับ อ่า นั่นแหละแล้วไอ้ข้าราชการสีเทา ข้าราชการสีดำ เนี่ยแหละคือผู้ที่ทำลายชาติอย่างแท้จริง อืม อีกกรณีหนึ่งประเด็นสุดท้ายสิ่งที่ทำลายชาติทำให้ประเทศชาติชิบหายคือ ยาบ้ายาเสพติดฝิ่นเฮโรอีนต่างๆนี่ก็อีก นี่คือสิ่งที่ทำลายชาติ ทำลายกองกำลังของชาติเลยเยาวชนของชาติเลย เนี่ยคือที่ทำให้ประเทศชาติชิบหาย มันไม่ใช่เงินดิจิตอล ชาติคือประชาชนนะครับ ถ้าประชาชนอดอยากปากแห้งเนี่ย มันจะพัฒนาชาติไปได้อย่างไร อืม ฟังแล้วใช้สติใช้ปัญญา อาตมาก็พูดอยู่ประจำ เหรียญน่ะมันมีสามด้าน กระจกน่ะมันมีหกด้าน มองให้รอบคอบทุกด้านแล้วท่านก็จะเข้าใจในหลัก กฎอิทัปปัจจยตาหรือคือหลักธรรมชาตินั่นแหละ คำสอนของพระพุทธเจ้าเรามันก็มาจากธรรมชาติธรรมชาติก็คือหลักคำสอนของพุทธ คือเอาความจริงมาคุยกันเอาสัจธรรมมาคุยกัน อืม ถ้าไอ้เงิน แจกเกินแล้วเนี่ยมันทำลายชาติเนี่ยอาตมาบอกว่ารัฐบาลรุ่นท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยแจกมากจริงกว่าเงินดิจิตอลที่ โยมเอ่อนายกท่านเศรษฐาจะแจกนี่อีก มันก็คงจะพังไปแล้วตั้งแต่ ยุคนั้นน่ะ อืม ฟังแล้ว พิจารณานะครับ ครูบาอาจารย์บางคนก็คัดค้านเอ้ยท่านทิพยพรหมมีความรู้สึกอย่างไรก็มีบางคนก็บอกขายชาติขายชาติไง อาตมาบอกตรงนั้นเงินจะติดบาทจะเดินทางยังไม่มีเลยเนี่ย อาตมานี่อยู่กับคนจนนะ ผมนี่อยู่กับคนจนนะครับชาวบ้านคนจน บางคนเนี่ยมาระบายพระอาจารย์จะทำยังไง ติดหนี้ค่าเช่าเขา ห้าเดือน สิบเดือนอย่างเงี้ยยังไม่มีจ่ายเลย เจ้าของบ้านบางคนบางบางบ้านเขาก็มีเมตตา เขาก็ปล่อยไปให้ ถ้าได้เงินตรงนี้มาจุนเจือน่ะเขาก็ ลืมตาอ้าปากได้เขาก็มีกำลังใจมีกำลังที่จะสู้ต่อไป ตอนนี้สภาวะสังคมมันนะ สังคมคนจนสังคมพระจนๆอย่างอาตมาเนี่ย ถ้าได้ตรงนี้มาเนี่ยมันเหมือนกับว่า ชุบชีวิตขึ้นมาน่ะ ต่อลมหายใจได้อีกอ่ะ สถานะเหมือนตอนนี้เหมือนคนจนอ่ะเหมือนคนที่ตกอยู่ในลำคลองลอยคออยู่กลางทะเลน่ะมีฟางเส้นเดียวเขาก็คว้านะครับ ผู้ที่คัดค้านนะครับ อาตมาบอกว่าทิฏฐินะมันมีสองตัวนะครับทิฏฐิดี ทิฏฐิมานะ ทิฏฐิดีไม่มีใครเขาพูดกัน อาตมาจะขอพูดทิฏฐิดีมันขวาง การปฏิบัติธรรมขวางการไอ้ขวางการบรรลุธรรมของท่านนะครับ อืม เหรียญมี สามด้านกระจกมีหกด้าน มองให้ครบทุกด้านครับวิเคราะห์อย่างรอบคอบครับเข้าให้ถึงคนทุกชนชั้นครับ อืม ให้เห็นใจคนจนบ้างเถอะครับ เห็นใจคนจนบ้างเห็นใจพระจนๆที่อยู่บ้านนอกบ้างคนรวยไม่ต้องไปแจกหรอกครับท่านนายกเศรษฐาให้ คุณไม่ต้องการ คนที่ออกมาคัดค้านคุณไม่ต้องการคุณก็เฉยไว้เห็นใจคนที่เขาไม่มีข้าวจะกรอกหม้อมั่ง อย่างอาตมาจะเดินทางไปนู่นไปนี่ อาตมาก็หนักใจเหมือนกันบางทีไม่มีปัจจัยมันทำอะไรไม่ได้ไม่ได้เอาอาตมาโลภโมโทสันอยากได้ตังค์อยากได้ปัจจัยหรอก แต่สภาวะตอนนี้มันยากจนจริงๆบางครั้งอาตมาก็ฉันข้าวกับไข่ต้มกับน้ำปลาน่ะญาติโยมเข้ามาให้เขาบอกอาจารย์แค่นี้ ทำงานได้ก็อยู่ง่ายกินง่ายอ่ะ อาตมาเห็นใจคนจนนะครับ คนไม่อยากได้ ท่านก็ออก บอกไปไม่อยากได้กันนะคนที่ก็อยากได้ก็ให้เข้าไป มันไม่ชาติมันไม่ชิบหายหรอกครับแต่ไอ้เงินดิจิตอลหมื่นบาทนะครับ มันมาช่วยคนจนๆที่เขา ให้เขาได้ลืมตาอ้าปากครับ นั่นเป็นอย่างนั้นนะครับ คือหลักความจริงมาคุยกัน เออให้เห็นใจให้มองให้ครบทุกด้านนะครับ ท่านนายกเศรษฐา อย่าลืมแจกพระด้วยครับพระจนๆอย่างอาตมาต้องการนะอาตมาขอบิณฑบาตนะปัจจัยหนึ่งมันอย่าลืมให้พระด้วยอาตมาขอเป็น รายแรกได้ไหมจะเป็นไปได้อะ อาตมาขอนะขอบิณฑบาตนะ ในเมื่อโยมจะแจกแล้วอาตมาถือว่าโยมภาวนาไว้แล้วล่ะ กรุณาแจกพระด้วยพระจนๆพระบ้านนอกไอ้พระกรุงเทพพระรวยไม่ต้องไปแจกหรอก คนรวยก็ไม่ต้องไปแจก แจกคนที่เขาต้องการ หว่านข้าวลงในนาที่มี ฝุ่นมีปุ๋ย ให้อาหารกับคนที่เขาต้องการที่เขาหิวโซคนที่เขาอิ่มแล้วท่านนายกไม่ต้องไปให้ ให้คนจนๆให้พระจนๆเนี่ยอย่างอาตมาเนี่ย อืม อ่า ทีนี้ พระเห็นด้วยก็มีหลายรูป อย่างหลวงตาสะอาดท่านเขียนบทความมาบทความหนึ่งอาตมานะ หลวงตาสะอาดขอกราบ นมัสการนะครับอาตมาเคารพนอบน้อมนับถือเพราะท่านเป็นพระที่ ถึงจะบวชไม่พรรษาไม่เยอะหรอกไม่ถึงสิบพรรษาหรอก แต่ว่าท่านมีความรู้ แถมมีคุณธรรมประสบการณ์ของท่านก็ ไปมาหลายประเทศแล้ว องค์ความรู้เนี่ย คลังสมองปัญญาของหลวงตาสะอาดเนี่ย ต้องรักษาไว้ อาตมาเอาเขาเป็นที่ปรึกษาของอาตมา หลวงตาสะอาดจันดี หรือพระหลวงตาสะอาด อริยวังโส ท่านเขียนบทความ ส่งมาให้อาตมาฟังดูนะ อา อาตมาพระหลวงตาสะอาด อริยวังโสเขียนข้อความนี้ ว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการที่ได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ให้พระอาจารย์ทิพยพรหม ไปพิจารณาสมควรจะเผยแผ่หรือไม่ โอ้ยอาตมาสงสารคนจนสงสารพระจนๆเพราะอาตมาอยู่บ้านนอกคอกนาอาตมาเห็นด้วยอยู่แล้ว แล้วมันไม่ได้ทำให้ชาติชิบหายวายป่วงอย่างที่หลายๆคนเขาพูดกันหรอก อืม เนี่ยหลวงตาท่านเขียนมาท่านบอกว่าเออให้อ้างหลวงตาไปเลยหลวงตาก็เห็นด้วยอาตมาก็เห็นด้วยอย่างเงี้ยอ่ะ พิจารณาแล้วอาตมาพิจารณาแล้วเห็นด้วยหลวงตาครับหลวงตาครับเห็นด้วยเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ ทางนี้มีเหตุผลให้คนที่คัดค้าน รับฟังอันนี้เป็นบทความของหลวงตาสะอาดนะครับ อ่ารับฟังด้วยสติและปัญญาว่าทำไม พระจึงสนับสนุนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง พูดถึงการหยิบยืมเงินชาวบ้าน หรือกู้ยืมเงินจากนายทุน เงินกู้ ตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป ถึง หนึ่งแสน ไม่ว่าจะกู้จากที่ไหนก็ตาม จะต้องมีโฉนด ที่ดินหรือทะเบียนบ้าน มีรถ ไว้ค้ำประกัน จึงจะกู้ยืมเงินได้ ยกเว้นกู้แขก ร้อยดอกเบี้ย เรียกว่าดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ และต้องจ่ายดอกเบี้ยแทบทุกวัน หรือภาษาชาวบ้านเขาว่าเงินกู้หมวกกันน็อกนั่นแหละ อืม นี่คือบทความของหลวงตาสะอาดครับท่านก็เห็นด้วยเห็นดีเห็นงาม จึงไม่ต้องมีหลักค้ำประกันใช่ไหมได้เงินตรงนี้มาน่ะ แต่ถ้าไปกู้พวก หมวกกันน็อกหรือดอกร้อยละยี่สิบน่ะ ต้องจ่ายเขาแทบทุกวัน และต้องมีหลักค้ำประกันด้วยถ้าไม่มีเงินส่งเขาก็ยึดบ้านยึดรถ ยึด ที่นาของท่านนั่นแหละยึดหลักทรัพย์ของท่านนั่นแหละพูดตรงๆ เนี่ยหลวงตาสะอาดเขียนต่อไปว่าอาตมาเห็นญาติโยมจำนวนไม่น้อยเสียไร่นา หมดความสามารถใช้หนี้เงินกู้ ประการที่สอง ขนาดมีหลักทรัพย์ ก็ยังกู้ไม่ได้เลย ตัวอย่างมีมากมาย ดังนั้น เมื่อ กล่าวถึงประการที่สาม เงิน หนึ่งหมื่น บาท ที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยถูกต้าน ทำไมจึงต้าน แท้จริงไม่ควรต้าน ไม่ว่าจะเป็นเงิน หมื่นบาทหรือมากกว่านี้ ควรจะรีบสนับสนุนต่างหาก ทั้งนี้ เพราะไม่ต้องเป็นหนี้ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่มีดอกเบี้ย ไม่ต้องแบกภาระอะไรทั้งสิ้น เงินที่จะได้รับ จะเป็น ดิจิตอลหรือเงินบิตคอยน์ อะไรก็ตามเถอะ แต่ มี ใช้จับจ่ายได้จริง มันก็ใช้ได้ละคุณโยมเอามาชับจ่ายได้จริงไม่ว่าจะเป็นเงินอะไรนะหลวงตาสะอาดท่านเขียนงั้นเมื่อใช้จ่ายได้จริงสิ่งนี้จึงมีความสำคัญในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ยิ่งนัก ประการที่สี่ คำว่า เงิน หนึ่งหมื่น บาทหมายถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อคน ถ้าครอบครัวนั้น มีมากถึงสิบคน ก็สิบคูณเข้าไปเอาสิบคูณเข้าไป จะมีเงินเข้าครอบครัวนั้นมากถึง สิบคนก็ได้แสนบาทอ่ะ ขนาดนั้นซึ่งไม่ต้องหอบโฉนดที่ดินเอาไปค้ำ ในการประกันที่จะเอาเงินออกมา เนี่ยหลวงตาสะอาดจะเขียนต่อต่อไปว่าอาตมามีความเข้าใจแบบนี้จึงขอเสนอเหตุผล ให้คนที่คัดค้านควรหันกลับ รีบสนับสนุน ให้ประชาชนได้กินเศษส่วนของภาษี ที่ตัวเองแบกมาตลอดทั้งชีวิต ประการที่ห้า อาตมามีความเห็นว่า ชาวบ้านที่ยากจน มีความเป็นคนไทย ทั้งกายและใจ เมื่อพวกเขาเดือดร้อน จะให้เขาไปพึ่งใคร ทำไมถึงไม่ปล่อยให้ แขกมาปล่อยเงินกู้ หากินอยู่บน หยดเลือด ของคนไทยด้วยกัน นี่พูดถึงแขกมันปล่อยเงินกู้นะ หากินบนหยาดเหงื่อหยาดเลือดของคนไทยด้วยกัน อาตมาจึงออกมายืนยันความเห็นว่า พระขอสนับสนุนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาตมาภาพพระทิพยพรหม ให้ไปเลยล้านเปอร์เซ็นต์ ขอความผาสุก จงมีแก่คุณโยม ทุกคนทุกท่านเทิน ขอเจริญพรมาณ โอกาสนี้ด้วยความสงสาร จาก หลวงตาสะอาด อริยวังโส กับอาตมาภาพ พระทิพยพรหมชัยวุฒโธ ขอเจริญ ธรรม